ถ้าซื้อเป็นลิตรลิตรเท่าไหร่
บ่ได้ขายเป็นลิตรขายเป็นตุก
อ๋อขายเป็นตุกเอา หากน่าจะเปิดมือแรกหรือว่ามือที่สองนี่แหละนี่ คนเต็มเลยไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวน้ำเพื่อนเบิ่งเนาะ ค่ะทุกคน หลังจากที่เราไปต่อคิวโยฮันมาบอไหวอีหลีทุกคน เดี๋ยวสิขอตัวไปเรียนก่อนเดี๋ยวสิไปเรียนบ่ทันแล้วเนาะ ปั๊มนี้เปิดทุกคนเดี๋ยวมาดูรถติดกัน นี่ นี่คือเรียนคิวไปใส่น้ำมันเนาะ รถที่เรียนคิวไปใส่น้ำมันอยู่ปั๊ม เนาะทุกคนดู สบายดีทุกคนสบายดีกันตอน แรงๆบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายใกล้จะแรงแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้น้องลี่กะจะไปโรงเรียนนะคะมื้อนี้เป็นมื้อที่เข้าโรงเรียนแล้วน้องลี่ก็เลยว่าเออจะถ่ายคลิปให้ พี พี เอฟ ซี ออกมาเบิ่งนำเพราะว่าก่อนจะไปทางนั้นกะเออบ่บ่แม่นง่ายๆสินะมันไกลสินะแล้วก็เลยว่าเออถือโอกาสนี้เป็นการถ่ายคลิปมาฝาก พี พี เอฟ ซี ได้เนาะซึ่งมื้อนี้บังเอิญก็คือน้ำมันรถรถจักรของน้องลี่เมิดเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปใส่ไปเบิ่งปั๊มว่าเออปั๊มอยู่ลาวนี่เปิดระโบเนาะแล้วก็แบบอ่ามีปั๊มใดแด่ที่ปิดนะแต่ว่าส่วนหลายปั๊มอยู่แถวบ้านของน้องลี่นี่ก็คือปิดหมดเลยเนาะแถวบ้านนี่นะปิดหมดเลย เนาะแล้วก็จะเปิดอยู่ปั๊มเดียวก็คือปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่ๆเลยที่อยู่แปะโรงเรียนของน้องลี่พุ่นใช้เวลาในการขี่จากนี้ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนาะอยู่ปั๊มนี้จะบ่มีน้ำมันขายแต่ว่าอยู่ริมทางนี่ก็สิมีเนาะอยู่แถวบ้านนี่สิมีแต่ว่าขี่ไปอยู่แถวในเมืองพุ่นก็จะบ่มีเนาะแถวของน้องลี่อยู่นี่ก็บ่ค่อยในเมืองปานใดเนาะแถวนอกๆแล้วก็ มื้อนี้เฮาก็อาจจะแบบ อ่าได้ใส่คิมทะริมทางเนาะทุกคนเพราะว่าน้ำมันของน้องลี่นี่หมดแล้วปั๊มแถวนี้พัดบ่เปิดแล้วก็ใส่ริมทางน้อยนึงพอไปฮอดแถวโรงเรียนแล้วก็สิไปใส่ปั๊มอยู่แถวพุนเอาแล้วก็สิถือโอกาสถ่ายคลิปแต่ละปั๊มว่าเออแต่เหือน้องลี่ไปหาโรงเรียนนี้สิมีจากปั๊มแล้วก็สิเปิดจากปั๊มเนาะน้องลี่คาดว่าน่าจะเปิดแต่ปั๊มเดียวปั๊มที่อ่าอยู่แปะโรงเรียนพุ่นแหละเพราะว่าไปแต่ละมือก็มีแต่ปั๊มนั้นเปิดแต่ว่าไปแต่ละเทื่อหันคนเปิดเออคนเรียนคิวนะเต็มเลยแล้วก็เฮ็ดให้น้องลี่บ่ได้ไปต่อคิวเนาะเพราะว่าฟ้าวไปเรียนแต่ว่ามื้อนี้นี่ซีอ่าไปไวหน่อยนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้รถรถจักรยังบ่ทัน แต่ว่าตอนนี้รถจักรยังบ่มีเนาะเพราะว่าเอื้อยยังเอาไปตลาดอยู่เดี๋ยวจักหน่อยเอื้อยมาแล้วน้องลี่ก็จะออกไปเลยเดี๋ยวเรามาพบบรรยากาศการกันตอนออกไปแล้วก็ อ่าใส่เบิ่งราคาน้ำมันว่าเออปัจจุบันนี้น้ำมันอยู่ลาวลิตรเท่าใดแล้วแล้วก็ตามริมทางท่านจะขายราคาเท่าใดเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยทุกคน ปั๊มนี่ก็จะเป็นปั๊มแรกแต่ว่าปิด เนาะทุกคนตรงนี้อยู่ริมทางก็คือมีขาย เดี๋ยวก่อนอื่นก็จะมาใส่น้ำมันก่อนทุกคน มีตุกเท่าใดแด่
มีสาวพันห้าสิบแปดสิบ
ตัวใดสาวพัน
ไม่
ตัวนี้สาวพัน
อันนี้แปดสิบอันนี้กับสองอันนี้สองลิตร
ตัวใด อ๋อตัวนั้นดิ
อันนี้เต็มถังอันนี้ห้าสิบ
เอาตัวสาวพัน ตอนนี้ก็คือมาแวะใส่น้ำมันก่อนเพราะว่า น้ำมันรถไปบ่ฮอด นี่ น้ำมันติดลบเลย
กันเลยเนาะ
พอที่แดงใส่รถเลย ถ้าซื้อเป็นลิตรลิตรเท่าไหร่
ว่าได้ขายเป็นลิตรขายขวด
อ๋อขายเป็นตุกเอา
ไปได้พวกนี้เหรอ
ตุกหนึ่งสาวพันก็ประมาณ สี่สิบบาทนี่แหละทุกคน เอ้ย นี่อย่ามาเบิ้งน้ำมันสิขึ้นทำไหน โอ้ ขึ้นหลายเติบอยู่ทุกคน นี่ แต่ว่าน้ำมันอยู่รถนี้ยังมีอยู่เด้อทุกคน ยังมีอยู่เนาะ นี่ขึ้นมาคำนี้บ่ฮู้ว่า อู้ขึ้นหลายแท้ เดี๋ยวเฮาไไปเบิ่งแต่ละปั๊มระยะ จากเฮือนของน้องลี่ไปฮอดโรงเรียนหัน อ่าสิมีจักปั๊มแล้วก็ ปั๊มสิปิดจักปั๊มแล้วก็สิเปิดจักปั๊มเนาะนี่ เอาคือว่าเกือบเต็มถังทุกคน น้ำมันน้อยเดียวหรือว่าเป็นอย่างบ่ทันได้ขี่ไปบ่เนาะนี่เกือบเต็มเลย เต็มเลยทุกคน เนาะเดี๋ยวสิไปใส่อยู่ปั๊มอีก ใส่ไว้เพราะว่าแถวนี้ฮันถ้าซื้อตามริมทางนี้ค่อนข้างแบบแพงแหงทุกคน ปั๊มที่สองก็ ปิดเนาะทุกคน ปั๊มนี้กับปิดเด้อ ถ้าทุกคน ปั๊มนี้เปิดเนาะปั๊มนี้หากับเปิดไม่เลย เดี๋ยวเราจะ ไปใส่กันเนาะนี่ เบิ่งจากคน คนมารอคิวใส่ปั๊มนี้น้องลี่มามื้อวันพฤหัสท่านยังบ่เปิดแต่ว่ามามื้อนี้ละกะ หากน่าจะเปิดมื้อแรกหรือว่ามื้อที่สองนี่แหละนี่ คนเต็มเลยไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวน้ำเพิ่นเบิ่งเนาะ คนหลายแห่ทุกคน คิวยาวมากเลย ป้าดทุกคนคิวยาว บ่ฮู้ว่าบ้านฮอดเฮานี่สิหมดบ่ เนาะน้ำมันสิหมดบ่ถ้าสิไปใส่อยู่แปะโรงเรียนพุ่นพัด ยาน อ่าเขาเจ้าปิดเนาะ น้ำมันเรา คิวยาวแหงแบบส่วนหลายนี้ต่อคิวใกล้สิฮอดคิวเฮาละ น้ำมั มันมืดทุกคน รถ ครั้งแรกที่แบบได้มาต่อคิวเรียนยาวแหงปานนี้ทุกคน นี่ เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังท้าคิวอยู่ คิวยาวมาก ร้อนมากทุกคน เบิ่งจากแดด ร้อนมากเลยค่ะ คิวยาว ยาวมาก ยาวเหยียด โอ้ย ภาวนาแต่อย่างเดียว ขอให้แบบไปฮอดแล้วน้ำมันอย่าหมดเด้อ ปั๊มนี้หากะเปิด เอาทุกคน โอ้ บางคนเอาตุ๊กมานี่ก็คือแบบลัดคิวได้ง่ายๆ สบายๆเลยเนาะ ตอนนี้ก็ผ่าน ไปยี่สิบนาทีแล้วที่เรามาต่อคิว แต่ก็ขยับมาน้อยนึงเนาะ ตอนนี้ต้องได้มอดจักรถไปละเพราะว่ากลัวน้ำมันหมดนะ นี่ยับไปน้อยนึง น้อยนึงก็ ตอนนี้สิออกไปกับบุเป็นละ เนาะจำเป็นต้องได้ต่อ แต่ว่าแดดแรงมาก สามสิบสององศา ทุกคน หลังจากที่เราไปต่อคิวโยฮันมาบอไหวอีหลีทุกคน เดี๋ยวสิขอตัวไปเรียนก่อนเดี๋ยวสิไปเรียนบ่ทันแล้วเนาะ แบบน่าจะพออยู่ดอกบ่พอก็ซื้อแคมทางเอาเพราะว่า ไม่ไหว แบบ มันรถหลายแห่ทุกคน ถ้าบ่มีถ้าแบบบ่บ่ฟ้าวไปเหียนนี่ก็สิต้อนน้ำเพิ่นอยู่ ไปเรียนกันค่ะ ปั๊มนี่กับปิดให้บริการเนาะทุกคนบ่เปิดเนาะ ปั๊มนี้เปิดทุกคนเดี๋ยวมาดูรถติดกัน นี่ นี่คือเรียนคิวไปใส่น้ำมันเนาะ รถที่เรียนคิวไปใส่น้ำมันอยู่ปั๊ม เนาะทุกคนดู นี่ ยาวปานนี้เลย เนาะ ปั๊มสุดท้ายเลยเด้อปั๊มนี้ ตอนนี้น้องลี่กาได้เลิกโรงเรียนแล้วก็ได้กลับมาฮ้อนเฮือนแล้วเด้อทุกคนกะนับแต่ปั๊มนับแต่เฮือนของน้องลี่ไปฮอดโรงเรียนก็มีอยู่เก้าปั๊มปิดไปอยู่เจ็ดเนาะเปิดอยู่สองปั๊มปั๊มที่หนึ่งที่เปิดหันน้องลี่กะก็คือที่ปั๊มที่น้องลี่ไปต่อคิวหั่นแหละ ต่อปะกะประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะแต่บ่มีวี่แววแบบสิได้ใส่ถ้าถ้าท่าอีกอะน่าจะประมาณอีกอ่า เกือบสี่สิบห้าสิบนาทีพู้นแหละจึงจะได้ใส่เนาะแต่ว่าพอดีแบบฮอดโมงไปโรงเรียนละแล้วก็เลยว่าจำเป็นต้องได้ไป แล้วก็ อ่าใส่อยู่นอกเนาะทุกคนแล้วก็ขี่ไปก็คือมีอีกปั๊มหนึ่งที่เปิดปั๊มแปะโรงเรียนหันอันนั้นก็คนเต็มเลยเนาะแล้วว่าบัตรกลับจากโรงเรียนแล้วสิไปใส่แต่ว่าปั๊มทั้งสองปั๊มหันกับปิดละเนาะทุกคนแล้วก็เลยว่าบ่ได้ใส่ เนาะก็ประมาณนี้แหละเด้อทุกคนน้ำมันอยู่ทางฝั่งลาวก็คือยังขาดแคลนอยู่เนาะคนยังไปโจ หุ้มซื้อบ่ว่าจะแดดแหง มีฝนคนก็ยังคงยุ่มซื้อถ้าแบบถ้าออกมาก็คือทึกแสงคิวละสินะแล้วก็อีกอย่างก็คือแบบอ่าคนที่เอากระตุกไปใส่นั่นก็คือได้ใส่ก้อนเนาะแล้วก็เลยเฮ็ดให้แบบคนที่มีรถจักรนี่ก็ อ่าได้ใส่ซาเนาะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับ น้ำมันอยู่ทางฝั่งลาวสำหรับราคาที่ขายอยู่ริมทางกะค่อนข้างแพงเนาะตุกน้อยๆที่น้องลี่ใส่หันก็คือ อ่า ก็คือตุกหนึ่งสาวพันกีบตุกต่อไป มีตุกสาวพันกีบเนาะแล้วก็อ่า สามสิบเนาะสี่สิบ ห้าสิบแล้วก็แปดสิบเนาะทุกคนเนาะอิงตามเฮาเลยแต่เพิ่นจะบ่ขายเป็นลิตรเด้อเนาะน้องลี่ถามเพิ่นเพิ่นบ่ขายเป็นลิตรขายแต่เป็นแก้วเนาะแล้วก็แต่ละอ่าแคมทาหันก็จะบ่คือกันอีกได้ราคานะแล้วก็น้ำมันก็ได้บ่คือกันเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเด้อเนาะ กามาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งว่าเออน้ำมันอยู่ทางฝั่งลาวยังขาดแคลนอยู่คือเก่าเนาะทุกคน กะ เท่านี้แหละเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวเป็นจังไดก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะมื้อนี้แบบได้โอกาสแล้วก็ แบบเออทึกมือเพิ่นเปิดปั๊มแด่ปั๊มก็บ่ได้ว่าสิเปิดทุกมืออีกเนาะทุกคนกะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะบ๊ายบาย